วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูเป็นรุ่นนี้ค่ะ Isuzu โรโบคอป นะคะ คันนี้ก็เป็นหัวตอนเดียวนะคะ ทางอู่ทำเป็นสีมะนาวมานะคะ เล่มทะเบียนก็พร้อมใช้งานพร้อมโอนเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปดูภายในหัวเก๋งกันก่อนเลย ภายในหัวเก๋งคันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หุ้มเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยค่ะ ถอดซักให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พวกพรมพวกอะไรก็ถอดซักประกอบใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันโยกนะคะทำเป็นสีส้มนะคะ คันโยกดำลวดลายนะคะ หลังหัวเก๋งทำเป็นลายธงชาติอังกฤษเต็มผืนเลยค่ะ ลวดลายสวยงามนะคะ เข้ากับสีรถเลยค่ะ ลวดลายเป็นสีมะนาวนะคะ เป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสามเลยค่ะ ท่อลั่นๆเลยนะคะคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ ถังลมมาเป็นเลสค่ะคันนี้ คัสซีนอกสวยทั้งเส้นค่ะ ท่อที่อู่แต่งให้แบบนี้เลยค่ะ ลั่นๆเลยนะคะ ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วค่ะ ทั้งหกเส้นนะคะ การ์ตูนข้างหลังนะคะ ช่างสีทำเป็นการ์ตูนรูปการ์ตูนวันพีซมาให้นะคะ ก็ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะ มอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองรอบคันเลยค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งคัสซีฝั่งถังน้ำมันกันนะคะ มาดูคัสซีอีกฝั่งนะคะ เป็นคัสซีนอก เป็นหัวคัสซีมาแล้วก็มาเลื่อนช่วงล้อทำกระบะเลยนะคะคันนี้ค่ะ ถังน้ำมันใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ พอดีฝนตกนะคะ ฝุ่นจับนิดหน่อยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจมาดูทางอู่ก็จะล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง สี่ เอช เค สองร้อยสิบ เทอร์โบนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบของคอมมอนเรล สี่สูบของหัวโรโบคอปตัวตัวนี้นะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้ก็ สี่ เอช เค สองร้อยสิบ นะคะ เดี๋ยวมาดูหัวเก๋งอีกฝั่งกันค่ะ คันนี้ก็เหลือตกแต่งนะคะ ใส่พวกกระจกนาซานะคะ เหมือนคันนี้นะคะ ใส่เต็มราวสองฝั่งอย่างนี้เลยค่ะ ยังไม่ได้ใส่นะคะ ราคาขายของคันนี้ก็อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถพร้อมใช้งานนะคะ ทางอู่แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เล่มทะเบียนก็พร้อมโอนแล้วนะคะ แวะมาดูได้มาทดลองขับได้ที่อู่ของเราเลยนะคะ อู่หรรษานะคะ ทางอู่ทำเป็นสีมะนาวนะคะ ตอนนี้หัวเมกาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ หัว อีซูโรบอคอปหัวตอนเดียวตอนนี้ที่อู่ยังว่างอยู่สองคันนะคะ อีกคันเป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกก็พร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะ เล่มทะเบียนออกแล้วเหมือนกันค่ะ พร้อมโอนเลย พร้อมใช้งาน ลูกค้าไม่ต้องรอ รอสั่งรถนะคะ อันนี้มีพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยเลยค่ะ สองคันยังว่างอยู่ค่ะ ราคา แปดแสนสามหมื่น บาทค่ะ มาดูได้ที่อู่หรรษานะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ แวะมาเยี่ยมชมได้เลยค่ะ ที่อู่ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยว ไปยกเครื่องให้ลูกค้าทุกท่านดูนะคะ มาดูเครื่องนะคะ ไอ้นี่ก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง สี่ เอช เค นะคะ สองร้อยสิบ เทอร์โบ เป็นเครื่องสี่สูบเนาะ หนึ่งสูบ สองสูบ สามสูบ สี่สูบ เครื่องสี่สูบนะคะ ใต้หัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องอีกฝั่งกันนะคะ เป็นเครื่อง สี่ เอช เค สี่สูบนะคะ เทอร์โบนะคะ เทอร์โบเดี่ยวนะคะ เป็นคัสซีโน่ค่ะ คันนี้ยังว่างนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ มาดูได้เลยค่ะ มีสองคันนะคะ สีขาวคันหนึ่ง สีมะนาวคันหนึ่งนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องสั่งจองค่ะ ความยาวของกระบะคันนี้ก็อยู่ที่ทางอู่ทำความยาวอยู่ที่สามเมตรแปดสิบนะคะ ทั้งสองคันนะคะ มาดูได้เลยค่ะ ลูกค้ามองหาอยู่นะคะ โทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ยังอยู่ไหมยังว่างไหมทำยังไงสเปคอะไรสอบถามได้หมดเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ